รถเก่าๆแล้วพ่นได้ไหมเอ้ามาดูคันนี้กันแจ่มแหละผมชอบนะชอบมากไป คันนี้น่าจะ20 กว่าปีนะครับ อีซูซุตัว TFR ตัวเก่าเลยกำลังล้างช่วงล่างอยู่ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เท่าที่เห็นก็คือเคยพ่นมาบ้างแล้วนะครับแล้วเริ่มหลุดลอกล่อนเนี่ย แต่ดูแล้วเจ้าของน่าจะรักรถนะเพราะว่าเคยพ่นมาบ้างแล้ว น้ำยาเก่าอ่ะมันจะเป็นสูตรหนานะแต่ว่าเท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่มีตรงไหนที่ผุแล้วก็หลุดเป็นชิ้นๆนะครับก็ มีบ้างนะครับที่มันเริ่มกระเทาะเดี๋ยวเราไปดูที่ลายแห้งกันอีกทีหลังจากล้างเสร็จเนาะแต่โดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกับรถปีนี้ถือว่ายังดูดี
หลังจากที่ล้างช่วงล่างมาแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดล้อแล้วก็เคลียร์ผิวกันก่อน คันนี้ต้องบอกว่าเคยพ่นมาแล้วโดยรวมนะครับ ช่วงล่างยังค่อนข้างสวยอยู่ แต่จุดไหนที่น้ำยาเก่าอ่ะมันพองออกมาแล้วนะครับ เราก็จะพยายามกระเทาะตัวน้ำยาเก่าออกมาแล้วก็ขัดให้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันเริ่มกระเทาะแล้วเนี่ยแล้วเราพ่นทับไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่มันเริ่มหลุดเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์กับน้ำยาตัวใหม่ที่เราพ่นไปด้วย พยายามจะทำให้ผิวที่เหลือเป็นผิวที่แน่นที่สุด แต่บางส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเคาะแล้วเรากระเทาะแล้วเนี่ยมันไม่ออกจริง ก็เท่ากับว่าน้ำยาตัวเดิมเนี่ยมันยังเกาะดีอยู่ เราก็จะไม่ไปขัดไปรื้อนะครับ เพราะว่าถ้าขั้นตอนในการขัดรื้อเนี่ยมันค่อนข้างต้องใช้เวลานาน ซึ่งลูกค้ารอไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าเอาจุดที่มันกระเทาะแล้วออกให้พี่หน่อย แต่จุดที่มันยังดีอยู่ก็เสริมเข้าไปเลย อันนี้ก็ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ก็เราก็จัดการขัดให้แต่งให้นะครับ แต่จุดที่เห็นว่าเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวนี้แหละ ตัวรองกระบะนะครับ ระหว่างร่องหัวเก๋งกับตัวกระบะท้ายนะครับ ตัวเนี้ยน้ำมันจะลงเยอะนะครับ เราก็กระเทาะออกแล้วก็เดี๋ยวขัดให้ลูกค้าให้มันได้ผิวเหล็กจริงๆนะครับ ส่วนสนิมก็ขัดแล้วลงน้ำยาหยุดให้ก่อนแล้วเราก็พ่นนะครับ อันนี้ก็พ่นใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่นเรียบร้อยก็เช็คงานเตรียมส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง เอาเป็นว่าเก่าแค่ไหนไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณอยากดูแลเอาเข้ามาปรึกษากัน เดี๋ยวดูแลจัดให้แบบเต็มที่เท่าที่เราช่วยคุณได้เลย